สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องของประสบการณ์เฉียดตายนะครับสำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ Surgeon Struck by Lightning Discover the God Energy Near Death Experience หรือถ้าแปลเป็นชื่อภาษาไทยก็คือศัลยแพทย์โดนฟ้าผ่าและค้นพบพลังงานพระเจ้า ประสบการณ์เฉียดตายสำหรับคลิปนี้มาจากช่อง Coming Home เรามาฟังเรื่องราวกันได้เลยครับ เพราะเราทุกคนต้องตาย แต่บางคนตายไปแล้ว และกลับมาแบ่งปันเรื่องราวของพวกเขา จากโลกที่อยู่อีกฟากหนึ่ง เรื่องราวเหล่านี้เรียกว่าประสบการณ์เฉียดตาย และนี่คือเรื่องราวของโทนี่ ซิโคเลีย ผมชื่อว่าแอนโทนี เดวิด ซิโคเลีย ผมเติบโตในคิงสตัน นิวยอร์ก ผมอยู่ที่นั่นในช่วง 18 ปีแรกของชีวิต แล้วก็ประสบปัญหาบางอย่างในปีสุดท้ายของโรงเรียนมัธยม เป็นเรื่องโง่ๆที่วัยรุ่นเขาทำกันในยุคนั้น โค้ชทีมอเมริกันฟุตบอล โรงเรียนมัธยมปลายของผม ได้ไปอยู่ที่ซิทาเดล ซึ่งเป็นโรงเรียนทหาร และเขาแนะนำพ่อของผมว่า ผมจำต้องไปเรียนที่ซิทาเดล เพราะผมจำต้องได้รับการแก้ไขบางอย่างสักเล็กน้อย ผมยังจำคำที่พ่อพูดได้ แกจะไปเรียนที่ไหนก็ได้ที่แกอยากไป แต่ถ้าแกไม่ไปเรียนที่ซิทาเดลแล้วก็ไม่ต้องกลับมาบ้านอีก ผมเลยคิดว่าโอเค มันทำให้เป็นทางเลือกที่ง่ายมาก ผมก็เลยไปที่ซิทาเดลและเล่นฟุตบอลที่นั่น ได้รับการศึกษาในสาขาชีววิทยา เมื่อผมอยู่ที่นั่น ปีสุดท้าย ผมได้รับเกียรติให้ร่วมทำงานกับอัลเบิร์ต เซนต์จอร์จีผู้ชนะรางวัลโนเบล ซึ่งเป็นผู้ให้คำนิยามวิธีการทำงานของกล้ามเนื้อ ตอนนั้นมันทำให้ผมได้ตระหนักว่า นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากทำ และผมมองเห็นภาพตัวเองเป็นแบบนั้น และผมก็เรียนรู้การทำงานทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ผมตัดสินใจเรียนต่อในระดับปริญญาโท และใช้เวลาอีก 5 ปีถัดมา จนได้รับปริญญาเอกด้านสรีรวิทยาและชีวฟิสิกส์ เมื่อผมเรียนจบปริญญากลับไม่มีงานทำ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีผู้คนจำนวนมากมายที่ได้ไปเรียนต่อ เพื่อที่จะหนีจากการต้องไปร่วมสงคราม เป็นสงครามเวียดนามในตอนนั้น และเมื่อสงครามสิ้นสุดลง ผมสำเร็จการศึกษาพอดี ก็มีบัณฑิตปริญญาเอกออกสู่ตลาดแรงงานอย่างเหลือเฟือ ผลก็คือไม่มีงานดีๆเหลือให้ทำเลย ผมก็เลยคิดว่าจำต้องตัดสินใจอีกครั้ง ผมคิดว่าจะไปเรียนต่อทางด้านแพทย์ ที่สุดแล้วก็ถึงเวลาที่ผมต้องเลือกว่าตัวเองอยากจะเป็นแพทย์ประเภทไหนกันแน่ และผมตัดสินใจเลือกสาขาศัลยกรรมกระดูก เพราะผมเป็นหนึ่งในเด็กคนหนึ่งที่ชอบแยกสิ่งของต่างๆออกจากกัน จากนั้นก็นำมาต่อใหม่ และสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา ผมคิดว่าเพราะมรดกการเป็นคนอิตาลีของผมก็คงจะมียีนช่างไม้ฝังอยู่ที่ไหนสักแห่งบ้าง และนั่นคือสิ่งที่ผมตกลงใจทำ ในปี 1994 ภรรยาของผมได้เชิญคนมา 5 คน เป็นงานวันเกิดในเดือนสิงหาคม ทุกๆปีเราจะมีนัดรวมตัวกันเพื่อจัดปาร์ตี้วันเกิด และพวกเขาได้เลือกสถานที่ที่เรียกว่าทะเลสาบสลิปปี้ฮอลโลที่ริมทะเลสาบจะมี pavilion ที่คุณสามารถเช่าสถานที่ได้ แล้วเธอก็เช่าหลังหนึ่ง ซึ่งสามารถรองรับผู้คนได้ 25 คนขึ้นไป ซึ่งนั่นจะกลายเป็นการมารวมตัวกันในเดือนสิงหาคมของเรา และผมได้รับมอบหมายให้ทำบาร์บีคิว ดังนั้นผมจึงออกไปอยู่ข้างนอก เพื่อเตรียมอาหารให้พร้อม และคนอื่นๆส่วนใหญ่ก็อยู่ชั้นบนใน pavilion ในช่วงแรกของวันข้างนอกสวยมาก ดวงอาทิตย์ส่องแสง มีอุณหภูมิที่น่าพอใจ ทุกอย่างดูดีจริงๆ จนถึงจุดหนึ่งที่ผมตัดสินใจว่าควรจะโทรหาแม่เพื่อเช็คดูสักหน่อย เพราะเธอไม่ได้มาด้วย และตอนนั้นพ่อของผมก็จากไปแล้ว แม่ของผมได้อยู่บ้านตัวคนเดียว ผมจึงอยากโทรไปเช็ค จึงขอให้คนอื่นๆทำบาร์บีคิวให้ต่อ ผมเดินไปรอบๆบริเวณหน้าอาคาร ซึ่งมีโทรศัพท์สาธารณะติดอยู่ สิ่งที่ผมไม่รู้ในตอนนั้นก็คือ มีเมฆพายุพัดมาเหนือทะเลสาบ ซึ่งเราก็อยู่ริมทะเลสาบพอดี ตอนที่ผมเดินไปที่ตู้โทรศัพท์เพื่อจะโทรหาแม่ เมื่อผมกดหมายเลขและพยายามโทรออก ผมปล่อยให้มันดัง 5 6 7 ครั้งแล้ว เธอก็ยังไม่ยอมรับสาย ผมคิดว่าไม่เป็นไร บางทีแม่อาจจะยุ่งอยู่ ไว้ผมจะลองโทรอีกครั้ง ระหว่างที่ผมเอาโทรศัพท์ออกห่างจากใบหน้าเพื่อที่จะวางสาย ผมได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังมาก แล้วก็มีแสงสว่างวาบออกมาจากโทรศัพท์ มันกระแทกผมเข้าที่ใบหน้า แล้วเหวี่ยงผมไปด้านหลัง เหมือนผมเป็นแค่แมวตัวเล็กๆตัวหนึ่ง ในตอนที่มันเหวี่ยงผมไปด้านหลัง ผมกลับเกิดความรู้สึกที่แปลกประหลาดที่สุด เหมือนว่าตัวผมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าจำได้ว่าผมยืนอยู่ และคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย ผมรู้ว่าตัวเองเห็นสายฟ้า ผมรู้ว่าตัวเองโดนฟ้าผ่า และรู้ว่าตัวเองถูกเหวี่ยงไปข้างหลัง แต่ตอนนี้ผมกลับยืนอยู่ที่นี่ แต่ไม่มีอะไรที่สมเหตุสมผลเลย ผมหันไปมองดูโทรศัพท์ เห็นมันห้อยอยู่ ผมก็แค่ยืนอยู่ตรงนั้นสับสนอย่างยิ่ง ตอนนั้นเองที่ผมได้ยินเสียงแม่ยายกรีดร้อง เธออยู่ด้านบนของบันได ส่วนผมอยู่ด้านล่างของบันได แล้วเธอก็รีบวิ่งลงมา มุ่งหน้าตรงมาที่ผม ผมคิดว่านี่มันไม่ดีเลย เมื่อแม่ยายกำลังวิ่งมาหาคุณพร้อมกับกรีดร้องไปด้วย มันต้องมีอะไรสักอย่างที่เลวร้ายแน่ๆ ขณะที่เธอลงมาอยู่ตรงหน้าผม แต่เธอกลับมองไปทางด้านซ้าย ผมคิดว่ามันแปลกจริงๆ มันเหมือนกับว่าผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นซะด้วยซ้ำ ผมคิดว่านี่มันเรื่องบ้าอะไร ผมเลยหันไปยังที่ที่เธอกำลังจะไป เดินไปได้ประมาณ3ก้าวผมจึงพบตัวเองนอนอยู่บนพื้น ผมคิดว่าโอ้ นี่ผมตายแล้วหรือนี่ มันช่างน่าช็อกจริงๆ ผมคาดหวังอย่างเต็มที่ว่าเมื่อคุณตายไปแล้วจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพื่อบอกให้คุณได้รู้ อาจจะเป็นเสียงระฆัง นกหวีดดังขึ้นก็ได้ ใครจะไปรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มันน่าจะมีสัญญาณอะไรสักอย่างที่บอกว่า เฮ้ เพื่อน คุณตายแล้วนะ แต่กลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย มันก็เป็นเพียงความก้าวหน้าตามธรรมชาติ ที่ตัวผมอยู่ในสภาวะนี้ ในวินาทีนี้ แล้ววินาทีถัดไป ผมก็ไปอยู่ที่อื่น และเปลี่ยนจากการมีร่างกายให้ออกมาอยู่นอกร่าง ตอนนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังรอใช้โทรศัพท์อยู่ เธอลงมาและเริ่มทำ CPR ปรากฏว่าเธอเป็นพยาบาล ผมยืนอยู่ตรงนั้น พยายามเรียกหาใครก็ได้ที่รับฟัง ผมสามารถมองเห็นทุกคนได้ยินทุกอย่าง แต่กลับไม่มีใครที่ได้ยินหรือว่าเห็นตัวผมเลย สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือ ผมยืนอยู่ที่นี่และคิดอย่างที่ผมทำตามปกติ ผมสามารถควบคุมจิตใจของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ และผมก็คิดไปตามภาษาที่เป็นไปตามปกติที่ผมจะคิด มีความคิดมากมายแข่งกันผ่านเข้ามาในหัวผม ที่พยายามทำความเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ ในวินาทีนั้นเอง ผมได้ตระหนักว่า ผมเป็นคนเดิมตามที่เป็นมาเสมอ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความตาย และวิญญาณของผม หรือใครก็ตามที่ผมเป็นนั้น คือความเป็นนิรันดร์ และนั่นอาจเป็นการตระหนักรู้ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งแรกที่เข้ามาสู่ผม ดังที่สิ่งทั้งปวงนี้ได้เปิดเผยออกมา นั่นก็คือ วิญญาณของผมอยู่ที่นี่ตลอดมา ที่สุดแล้วเราก็คือคนสองคน เราอยู่ในร่างกายนี้ซึ่งไม่ได้เป็นอะไรที่มากไปกว่าเครื่องแต่งกายที่อยู่ด้านบนของที่เราเป็นมาเสมอ ในรูปแบบวิญญาณ ผมเดินไปหาร่างตัวเอง มองไปที่ร่างและรู้สึกเฉยๆ เหมือนกับว่านั่นคือผม แต่ก็ไม่ใช่ผม ผมยังคงเป็นคนคนเดิมตามที่เป็นเสมอมา และสิ่งที่นอนอยู่บนพื้นนั้นไม่ใช่อะไรที่นอกไปจากเปลือกที่ว่างเปล่า และมันก็น่าประหลาดใจเอามากๆ มันไม่ใช่ประสบการณ์ที่น่ากลัวเลย ที่จริงแล้วมันคือสิ่งต่างๆที่เป็นไปตามครรลองของมัน ผมคิดว่าเปล่าประโยชน์ที่จะยืนอยู่ตรงนี้ เพราะไม่มีใครมองเห็นหรือได้ยินผมเลย ผมก็เลยหันกลับมาเพื่อเดินขึ้นที่บันได เพื่อที่จะไปหาครอบครัวของผม เมื่อผมเดินขึ้นบันไดไป3ขั้น ผมก้มมองลงพื้น และเริ่มเห็นขาของตัวเองที่กำลังค่อยๆจางหายไป และผมคิดว่าโอเค นี่มันชักจะแปลกจริงๆแล้วนะ เมื่อผมไปถึงบันไดขั้นบนสุด ผมก็สูญเสียรูปร่างทั้งหมดไปแล้ว ตัวผมกลายเป็นแค่ลูกบอลพลังงาน ที่บันไดนั้นเมื่อคุณขึ้นไปจนสุด มันจะเป็นชั้นที่1และมันต้องเดินไปอีก 2-3 ก้าวด้านซ้าย แต่ผมไม่สนใจเรื่องนั้นอีกแล้ว ผมไม่มีรูปร่าง ก็เลยทะลุผ่านกำแพงเข้าไป เมื่อผมอยู่อีกด้านหนึ่งของกำแพง ผมก็อยู่ด้านบนเหนือภรรยาของผมพอดี เธอกำลังระบายสีใบหน้าของเด็กๆ ผมจำได้ว่าได้ถ่ายภาพนั้นไว้ในหัว ว่าใครอยู่ที่ไหน เด็กๆอยู่จุดไหน เฟอร์นิเจอร์จัดวางไว้ยังไงบ้าง และเด็กๆยืนเรียงตามลำดับแบบใด และเรื่องนี้จะกลายเป็นประเด็นสำคัญในเวลาต่อมา ตอนที่เรามาเปรียบเทียบบันทึกของกันและกัน เพราะผมสามารถพูดสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมด เพื่อเป็นการยืนยันว่า ใช่แล้ว ผมมองเห็นทุกอย่างและอยู่ที่นั่นจริงๆ ผมเดินต่อไปในห้องนั้น และเมื่อผมออกจากห้อง ผมทะลุผ่านหลังคาออกไป และสิ่งต่างๆก็เริ่มน่าสนใจขึ้นจริงๆ มันเหมือนว่าจู่ๆผมก็ตกลงไปในแม่น้ำที่เต็มไปด้วยพลังบวกอันบริสุทธิ์ มีแสงสีขาวอมฟ้าที่พลังงานนี้ได้แผ่กระจายออกมา ถ้าคุณสามารถจินตนาการถึงพลังงานที่ประกอบไปด้วยความรักและสันติสุขอย่างสมบูรณ์ ไม่มีอารมณ์อื่นใด ไม่มีความรู้สึกอื่นใดที่ผมมียกเว้นสิ่งนั้น และมันก็น่าประหลาดใจเอามากๆ ที่สามารถรับรู้ถึงความรักและสันติสุขมากมายที่ออกมาจากแหล่งพลังงานนี้ ตอนนั้นผมเข้าใจทันทีว่านี่จะต้องเป็นพลังงานพระเจ้าแน่ๆ นี่คือสิ่งที่สร้างทุกอย่าง ผมคิดว่านี่คือสิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดที่ใครบางคนจะสามารถมีการตระหนักรู้นี้ได้ และความรู้สึกนี้นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนั้นมาตลอดชีวิตของผม เมื่อถึงจุดนั้น ผมก็ตระหนักว่ากำลังจะไปที่ไหนสักแห่ง ผมเริ่มมองเห็นภาพประติดประต่อของจุดที่สูงสุดและจุดต่ำสุดในชีวิตของผม เพียงแต่มันไม่ได้มีคำอธิบายอะไรมากนัก มันเป็นแค่รูปภาพของสิ่งต่างๆในชีวิตของผม จุดสูงสุด ต่ำสุด บาดแผลทางจิตใจ อะไรก็ตามที่อยู่ณจุดนั้น ผมกำลังปรับตัวเข้ากับกระแส ผมไม่รู้ว่ามันกำลังจะไปไหน หรือจะพาผมไปที่ใด แต่มันก็น่าตื่นเต้น และเกือบจะเป็นความปิติยินดี เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมเอามากๆ แต่แล้วจู่ๆ ก็เหมือนมีใครมาปิดสวิตช์ ทันใดนั้น ผมก็ประสบความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ผมได้กลับมาอยู่ในร่างของตัวเองอีกแล้ว ผมตะโกนดังก้องในหัวตัวเอง ให้แก่ใครก็ตามที่กำลังฟังอยู่ ได้โปรด ได้โปรดอย่าให้ผมทำแบบนี้เลย ผมไม่อยากกลับไป แม้ว่าผมจะมีลูก3คน ภรรยา1คน แล้วผมก็รักชีวิตของตัวเองด้วย แต่ไม่มีอะไรที่สามารถเทียบเคียงได้เลย กับสิ่งที่ผมได้ประสบมาตอนอยู่นอกร่างกาย ผมบอกได้โปรดอย่าให้ผมทำแบบนี้เลย มันคือความโกรธ ผมต้องการกลับไปในที่ที่ผมเคยมา และมันเปลี่ยนจากความสุขที่สุด กลายเป็นความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส กระแสไฟฟ้าที่กระแทกเข้าใบหน้าของผมอย่างจัง และมันออกมาจากเท้าที่ไหม้ของผม แต่ผมรู้ว่าผมไม่มีทางเลือกใดๆ ผู้หญิงผู้ที่กำลังทำ CPR จึงหยุด และเธอก็คุกเข่าข้างผม ผมต้องใช้เวลาหลายนาทีกว่าที่จะพอมีสติที่จะลืมตาได้ และเมื่อผมลืมตา ทุกอย่างก็หลุดโฟกัสเอามากๆ และผมพูดอะไรบางอย่างออกไป มันน่าจะเป็นคำขอบคุณเธอ แต่น่าเสียดายที่สิ่งที่ออกมาก็คือ ผมเป็นหมอไม่เป็นไรหรอก รู้ไหม นั่นเป็นคำพูดโง่ๆ แล้วผมก็ตระหนักได้ในจุดนั้นว่า โอเค คุณอาจจะยังคิดได้ไม่ชัดเจนนัก แค่หุบปากแล้วรอไปก่อน ทุกคนเริ่มวิ่งเข้ามา พวกเขาเรียกรถพยาบาล โทรหาตำรวจ แล้วผมคิดว่าไม่อยากไปนั่งห้องฉุกเฉิน 4-6 ชั่วโมง เพื่อให้ใครสักคนมาบอกว่า ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมเลยเลือกที่จะให้เขาพากลับบ้าน แล้วโทรหาเพื่อนที่เป็นแพทย์โรคหัวใจ และเพื่อนที่เป็นนักประสาทวิทยา เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟัง พวกเขาบอกว่าให้รีบมาในทันที ผมไปหาพวกเขาที่สำนักงาน และทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณโชคดีจริงๆเลยนะที่ยังมีชีวิตอยู่ หลังจากประสบการณ์เฉียดตาย ผมกลัวที่จะเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง รู้ไหม นี่เป็นช่วงต้นยุคปี 90 และใครๆก็อาจเรียกสภาวะนี้ได้ว่า ผู้ชายคนนี้คงจะเสียสติไปแล้ว และอาจเพิกถอนใบอนุญาตของผมก็ได้ เพราะผมกำลังพูดสิ่งต่างๆที่ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย ผมเลยปิดปากตัวเองเป็นส่วนใหญ่ พูดคุยกับเพื่อนและครอบครัวที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เท่านั้น แต่ผมจะไม่ทำให้ตัวเองอับอาย หรือให้ใครมาเรียกผมว่าเป็นคนบ้าเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะถูกฟ้าผ่า ผมอยู่เส้นทางวิชาการศัลยกรรมกระดูก ที่ผมต้องการตีพิมพ์ผลงานวิชาการ และเป็นประธานการประชุมกระดูกสันหลังทุกๆปี แต่เมื่อผมได้มีประสบการณ์กับเส้นทางนั้น สิ่งต่างๆก็ดูเหมือนไม่สำคัญอีกต่อไป ผมรู้สึกเหมือนหลงทางจริงๆ เริ่มสงสัยว่าทำไมต้องผ่านเหตุการณ์นี้ เพราะมันดูไม่สมเหตุสมผลกับผมเลย ทันใดนั้น ผมก็เริ่มมีความปรารถนาอย่างเต็มเปี่ยม ที่จะฟังเพลงเปียโนคลาสสิก นั่นเป็นการออกเดินเส้นทางใหม่ ซึ่งผมเป็นเด็กในยุคปี 60 ที่มีเพียงแค่เพลง rock and roll ไม่มีอะไรมากกว่านั้น จู่ๆ ผมก็มีความปรารถนาที่จะฟังเพลงเปียโนคลาสสิกนี้ และเป็นความรู้สึกที่แรงกล้าเอามากๆ ผมจึงขับรถไปเมืองออลบานี เพราะเป็นสถานที่ที่ใกล้ที่สุดที่มีซีดีเปียโนคลาสสิก ผมจำได้ว่าตอนที่ไปถึงที่นั่น ซีดีของวลาดิเมียร์ อัชคานาซีที่เล่นเพลงโชแปง มันได้หล่นจากชั้นมาอยู่ในมือของผม ผมเลยคิดว่าโอเค เห็นได้ชัดว่านี่เป็นสิ่งที่ผมควรจะมี ดังนั้นผมจึงซื้อแผ่นซีดีและเริ่มฟังมัน แล้วมันก็ทำให้ผมหลงใหลจริงๆจนหยุดฟังไม่ได้ ผมฟังมันตลอดทั้งวัน และหลังจากนั้นไม่นาน ผมก็ตระหนักว่าการฟังอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป ผมอยากเรียนรู้วิธีการเล่น และนั่นเป็นปัญหาใหญ่ เพราะผมไม่มีเปียโน ผมไม่รู้วิธีการเล่น และผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แล้ววันต่อมาหนึ่งในพี่เลี้ยงเด็กของเราแวะมาบอกว่าเธอกำลังจะย้ายบ้านและเธอมีเปียโนตัวเก่าที่เธออยากจะเก็บไว้แต่เธอบอกว่าอยากจะขอฝากไว้ที่บ้านคุณสัก1 ปีจะได้ไหม ผมเลยคิดว่าโอเคนี่มันค่อนข้างจะแปลกๆเมื่อวานนี้ผมต้องการเปียโนและทันใดนั้นเปียโนก็มาอยู่ที่นี่ผมก็เลยเริ่มพยายามสอนตัวเองว่าจะเล่นอย่างไรและในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าผมมีความฝันในความฝันนั้นผมกำลังเดินขึ้นไปบนเวที บนเวทีผมเห็นตัวเองที่กำลังเล่นอยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์ผมกำลังเล่นดนตรีด้วยเปียโนและในขณะที่ผมกำลังเดินเข้าไปหาตัวเองผมจึงตระหนักว่านี่มันไม่ใช่เพลงของคนอื่นแต่มันเป็นเพลงของผมเองและเพลงนี้มีท่อนจบที่ดังมาก ตอนนั้นมันก็เลยทำให้ผมตื่นขึ้นมาจากการหลับสนิท ผมจำได้ว่านั่งอยู่ที่ขอบเตียงและมองดูเวลา ตี 3:15 นาทีผมคิดว่าจะออกไปเล่นเปียโนตัวนี้แล้วพยายามแกะโน้ตต่างๆที่ผมได้ยินแต่ผมไม่รู้วิธีการเขียนเพลงไม่รู้วิธีการเล่นด้วยผมก็เลยบอกว่าช่างมันแล้วกลับไปนอน แต่นับแต่บัดนั้นมาทุกครั้งที่ผมเดินไปที่เปียโนเพลงจากความฝันก็จะเริ่มเล่นและมันก็เล่นอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าผมพยายามเพิกเฉยมันก็จะเล่นอยู่ต่อไป ในตอนที่ผมไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นอาจเป็นในตอนที่ผมพยายามจะมีสมาธิกับการผ่าตัด ในตอนที่ผมพยายามที่จะทำอย่างอื่นแต่มันคือพลังยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตัวผมที่เป็นมากกว่าที่ผมสามารถเข้าใจได้และวันรุ่งขึ้นผมจึงออกไปข้างนอกหาโปรแกรมที่สอนการเขียนเพลงและเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Sibelius ซึ่งเป็นโปรแกรมในการเขียนเพลงสำหรับมือใหม่ ผมเริ่มใช้โปรแกรมนั้นและเริ่มเขียนเพลงจากความฝัน เวลา7 เดือนต่อมา ทุกๆนาทีที่ผมว่างมันคือดนตรีทั้งหมดผมตื่นนอนตอน 4:30 และฝึกซ้อมจนถึง 6:30 แล้วไปทำงานประมาณ 12-14 ชั่วโมงเมื่อผมกลับถึงบ้านก็ถึงเวลาที่พาเด็กๆเข้านอน ทันทีที่พวกเขาเข้านอนผมก็จะกลับมาที่เปียโนและอยู่ที่นั่นจนถึงเที่ยงคืน 1:00 ผมถูกครอบงำโดยดนตรีและเปียโนเรื่องอื่นๆนั้นไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมได้ค้นพบเกี่ยวกับดนตรีก็คือมันทำให้ผมรู้สึกใกล้ชิดกับความอิ่มเอมใจที่ได้ไปอยู่อีกฟากหนึ่งเท่าที่ผมจะทำได้ มันเกือบจะเหมือนมีการเชื่อมต่อที่ผมสามารถเข้าถึงได้ นั่นเป็นคลื่นความถี่ที่ผมสามารถจูนไปหามันได้ และการได้อ่านเกี่ยวกับนักประพันธ์เพลงผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆทุกๆคนล้วนพูดสิ่งเดียวกันโดยเฉพาะโมซาร์ทพูดได้อย่างดีที่สุดเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่าดนตรีนั้นมาหาผมในแบบที่สำเร็จรูปเลยและสิ่งที่ผมทำก็แค่เขียนมันลงไป มีหลายคนที่คาดว่าสมองของเราไม่ใช่อะไรที่มากไปกว่าการเป็นตัวรับ ซึ่งไม่มีทางในโลกนี้ที่เราจะสามารถเก็บข้อมูลทั้งหมดที่เราเข้าถึงได้ มันจะต้องมีพื้นที่ข้างนอกนั่นที่เราสามารถสื่อสารได้ด้วย ชีวิตดำรงอยู่ต่อไปหลังจากความตาย เราจะยังคงอยู่ในรูปแบบนี้เป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วเราก็จะออกจากรูปแบบนี้กลายเป็นอย่างอื่น ซึ่งมันเป็นแค่ความต่อเนื่องของการดำรงอยู่ คุณต้องผ่านกระบวนการนี้ต่อไป คุณกลับมาเกิดเป็นอย่างอื่น หรือเป็นคนอื่น จิตวิญญาณของคุณดำเนินต่อไป และคุณต้องผ่านวิวัฒนาการของการเรียนรู้ และขั้นตอนของการเยียวยา รวมทั้งความเข้าใจในเรื่องที่คุณประสบในชาติปัจจุบันนี้ด้วย และสิ่งที่คุณกำลังทำงานถัดไปในชาติหน้า ผมหมายถึงนั่นคือสิ่งที่เรามาอยู่ที่นี่ เพื่อที่จะเรียนรู้ มีประสบการณ์ สัมผัสและวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ ให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้ วิธีการที่ผมมองก็คือ ทุกคนสามารถไปสู่ต้นกำเนิดที่คุณมาได้ แต่คุณต้องหาหนทางกลับไปด้วยตัวเอง และคุณทำแบบนั้นด้วยการพิสูจน์สิ่งที่พูดได้ว่า คุณพัฒนาจากประสบการณ์ อันเป็นพื้นที่ของการแบ่งเป็นสองขั้ว ทั้งขั้วบวกและขั้วลบ และการเคลื่อนตัวไปตามขั้วบวกก็คือการให้บริการผู้อื่น ซึ่งตรงข้ามกับขั้วลบที่เป็นการให้บริการแก่ตัวตน และถ้าคุณสามารถคิดถึงการให้บริการแก่ผู้อื่นในชีวิตประจำวันของคุณ นั่นจะทำให้คุณได้รับประโยชน์มากขึ้นสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณ และในที่สุดคุณก็จะหาทางกลับบ้านได้ กลับไปหาต้นกำเนิดในที่ที่สรรพสิ่งได้มาจากที่นั่น นี่คือโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยมีประสบการณ์มาในชีวิต ผมได้รับโอกาสที่ได้เห็นว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากความตาย ความตายเป็นสิ่งที่ไม่ควรกลัว มันเป็นเพียงรูปแบบที่เปลี่ยนไป คุณจะยังคงอยู่ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม และมันจะเป็นเช่นนี้ตลอดไป ก่อนที่ผมจะได้รับประสบการณ์ฟ้าผ่า ผมค่อนข้างยึดติดทางวิทยาศาสตร์ในแง่ที่ว่าอะไรคือความเป็นจริง และตอนนี้ผมเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วว่า การดำรงอยู่ของเรามีอะไรที่มากมายกว่าที่เรารู้มากนัก ถ้าทุกคนสามารถสัมผัสสิ่งนั้นได้ก่อนที่พวกเขาจะตาย พวกเขาจะมีมุมมองต่อชีวิต และสิ่งที่เรากำลังทำแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง และมันจะเปลี่ยนแปลงทุกๆสิ่งได้ เอาละครับ จบเนื้อหาในครั้งนี้แล้วนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ